สวัสดีครับ ผมนายอภิศักดิ์ สุรันนา วันนี้จะมาสรุปสาระสำคัญเรื่อง การกัดกร่อนและการป้องกันครับ การกัดกร่อน คือการผุพังของโลหะเมื่อทิ้งไว้ผิวนอก จะทำให้ปฏิกิริยากับออกซิเจน และเกิดความชื้นเป็นปฏิกิริยาเคมีขึ้น ตามสภาพแวดล้อมของการใช้งาน ซึ่งเมื่อทิ้งไว้นานๆ โดยมีการเคลือบผิว ก็จะเกิดการกัดกร่อนผุพัง กลายเป็นสนิมเหล็กต่อไป และทำให้คุณสมบัติของโลหะเปลี่ยนแปลงไปเช่น ความแข็งลดลง การรับแรงน้อยลง การยึดตัว การอ่อนตัว และความแข็งแรงเป็นต้น สาเหตุของการกัดกร่อนมีสี่ลักษณะดังนี้คือ การกัดกร่อนที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากไฟฟ้าเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากสัมผัสของโลหะต่างชนิดกัน การกัดกร่อนจากเม็ดแกนโลหะ ประเภทของการกัดกร่อน การกัดกร่อนสามารถแบ่งออกได้สามประเภทดังนี้คือ การกัดกร่อนแบบเรียบสม่ำเสมอ การกัดกร่อนซึมลึก การกัดกร่อนภายในเนื้อโลหะ การป้องกันการกัดกร่อน การป้องกันสามารถที่จะแบ่งออกได้หกวิธีคือดังนี้ คือ การเคลือบผิวด้วยน้ำมัน การเคลือบผิวด้วยการทาสีและพ่นสี การเคลือบผิวด้วยน้ำยาแก้ว การเคลือบผิวด้วยวิธีเคมี และการเคลือบผิวด้วยโลหะ การเคลือบผิวด้วยพลาสติก ขอบคุณครับ